เอาทายหยัง
2 9 2เอ้าคือหลายตัวแท้
ให้ทายนำแหน่ ยายกอกมาหา
นี่นี่ก็ซื้อแบบนี้ถ้าหลายตัวก็ซื้อแบบนี้ว่าเขายกมาให้เบิ่งยกกระดานมาให้เบิ่ง
แม่นหยัง
เด็กความฝันของแม่น้องคำแพง
ยกมาให้เบิ่งว่าแม่น19แล้วก็10แล้วก็มี29มีสามคู่แต่ว่าเพิ่น
19 10แล้วก็ 29หลายคู่แถะสามคู่นะ
แม่น บ่ฮู้ ถามเพิ่นว่าเจ้าซื้อตัวใดเพราะว่ามีคนว่าเลขสิเจ้าสิถูกเลขว่าสิแม่
อ๋อ
ก็เลยเพิ่นถามเพิ่นเพิ่นว่าซื้อเลข19 10 292ว่าซั่น
292
แม่น
19 10
1910เอ้าคือเลขหลายโตแท้ว่าซั่น
292
แม่น
หลายตัวแท้
ก็นั่นล่ะแล้วเพิ่นว่านี้ก็ซื้อแบบนี้ว่าซั่นยกอันบิลมาให้เบิ่ง
1910
อ๋อ
ว่าแม่น19 10แล้วก็29
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
19 10แล้วก็29อ๋อ
อันเจ้าของก็ว่าโอเคขอบคุณหลายๆเด้อว่าซั่น
ฝันเป็นเงินเป็นทองนะ
ไป ไป มื้อหนึ่งเข้าไปงานซอกหาเจ้าบ่เห็นซอกหาอันไอ้พหัสบ่เห็นว่า เราไปไสเขาเจ้าว่าเราไปลำในบ้านว่าซั่นไปลำในบ้านอันว่าอยู่ลาวเนาะเขาเจ้าว่าไปลำในบ้าน
เออ อืม
ไปถ้าบ่มาจักเทื่อบ้าคือโดนแท้บ่แม่นผัวข้อยเมาแล้วบ่ว่าซั่นขับรถตายแท้ๆแท้ๆแล้วว่าซั่น
อืม
ก็เลย มื้อหนึ่งได้ยินเสียงรถบื้นบื้นบื้นมาเอาเหลียวเบิ่งว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนั่งกระโปรงหัวรถนั่นแล้วก็ผู้ชายอีก4-5คนนั่งกระบะ
อืม อืม
ไอ้พหัสขับรถอ้ายผัวข่อยเมาแท้ๆตายตายตายขับรถลงค่อยรถก็ล่องไป ปีน
อืม
รถก็พังยับคนก็เจ็บระเนระนาดไปเลยไอ้พหัส
ผมเนาะแม่น้องคำ
อืม
ก็เจ็บ
แพง
นะ
แม่น้องคำแพงฝันแล้วครับผมเนาะ
แม่น
รถเบอร์ใด
19
รถคันนี้คันฝันเกี่ยวเราจะมาตลอดบ่ฮู้จะมาตัวใดแล้วเด้อ
10 19 10แล้วก็ 29นะครับ เลขฝันเพิ่น
รถคันนี้น่ะ คันฝันเกี่ยวยามใด 3649คันฝันเกี่ยวแบบ
36 3649 3649
36
นี้แล้วมักมา
ครับผมเนาะ เดี๋ยว
บ่มาฮานอยก็ลาว
3649
ฟังเลขความฝันของแม่น้องคำแพงนะครับผมเนาะ
บ่ลาวก็รัฐบาลไทยเด้อ มันมักมา
จะพา FC
อืม
ก่อนตลอด
ทางช่องครับผม มาเอาแนวทางของ
มื้อนี้ลาวบ่ออก
มื้อนี้ลาวออก
FC นครพนมนะครับ
อืม
มาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ
ระวังแต่ลาวนี่ล่ะ
ฝันว่าจั่งใดก่อนจั่งเลขอันนั้นเขาเขียนเลขให้
เลขวิ่งไม่พลาดนะครับผม
ฝันว่าไปงานอีหยังก็บ่ฮู้หยังว่าก็เลยอันเพิ่นว่าเอ้า อันเลขงวดนี้สิออกนำเจ้าของร้านเจ้าของร้านลาบเป็ดนี่เด้อว่าซั่น
อืม
ผู้ใดล่ะเจ้าของร้านลาบเป็ดเจ้าของก็หาอยู่
ร้าน
หาเหลียวไปเห็นอันผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อเอี่ยมแล้วก็ กำลังเฮ็ดกับข้าวขายอยู่นั่นแหละ ก็เลยม่วนเข้าไปหาเพิ่นไปถามเพิ่นว่าเอ้า เจ้าซื้อเลขตัวใดว่าซั่นงวดนี้จะซื้อเลขตัวใดบอกแหน่เพิ่นก็บ่ปากนำเราเทื่อที่แรก บัดหนึ่งถามไปอีกเทื่อที่สองมันก็เลยว่า1910เอ้า แล้วก็ เพิ่นบอกแต่ส่ำนี้แล้วก็มาบอก292เอ้าคือหลายโตแท้ สิซื้อจั่งใดซื้อแบบนี้นี่ก็ซื้อแบบนี้แหละว่าซั่นเอากระดาษขึ้นมาให้เบิ่ง
อืม
มี19 10แล้วก็29
19 10
แล้วก็29
29 หกตัวพอดีเด้นั่นเลขรางวัลที่หนึ่งหั่นเด้นั่น1910
แม่น แล้วก็29
แล้วก็29 1910 029ด้วยนั่น91 91 1
หนึ่งหนึ่งอยู่ทางหน้าเลขเก้า 19แล้วก็ 10แล้วก็ 29
อืม 191 029 สามตัวพุ่นเด้นั่นจับสามตัวได้เด้นั่น919
แม่น ที่แรกมันเป็นจั่งซั้นล่ะแล้วมันมีเลขศูนย์มาอยู่ข้างหลังหนึ่งอีก
029 อืม
ก็เลยบ่เพิ่นเลยว่าก็ซื้อแบบนี้ถ้าแม่ว่าซั้นก็เลยซื้อแบบนี้เด้เพิ่นว่า
19 10 29
มี 19 10แล้วก็29
19 10 29เลขหกตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงแล้วไปซื้อรางวัลที่หนึ่งได้
เอา 191แล้วก็292แบบนี้เอา
191 292
แม่นเพราะว่ามันเป็นจั่งซั้นเนาะ
อ๋อ มันมี292นำ
แม่น
อืม
มันเป็น292แหมอันที่ว่าเพิ่นเว้าให้ฟังน่ะแหมมี 191หยุดแล้วเพิ่นก็ว่า0แล้วก็มา292เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อ๋อ 292
เอ้าคือเลขหลายตัวแท้เพิ่นละเลยว่าก็ซื้อแบบนี้ตั่วว่าซั้นก็เลยยกขึ้นมาให้เบิ่งก็มี19 10แล้วก็29ก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใด
19 10 292 เจ็ดตัวจั่งซั้น
292บ่รู้แหล้วอันแต่ว่าเพิ่นเว้าน่ะมี7 8ตัวพู้นเดะเพราะว่ามี19
อืม
10แล้วก็292เพิ่นเว้าเดะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นซื้อเพิ่นว่าก็ซื้อแบบนี้ตั่วแล้วเพิ่นยกกระดาษมาให้เบิ่งมี
อืม
19 10แล้วก็29
10เราก็ต่อยฮานอย10
ฮานอยได้ ลาวได้
<coughs> โอ้เลขมาเก่าเด้อ
92ออกไปแล้วเลขล่างงวดมื้อนั้น
อืม อ๋อ29เลขลาว
29 แม่นเลขล่างงวดที่แล้ว
เลขลาวออกมื้อตอนนั้นยังออกสามเที่ยพู้นเลขลาว
แม่น 29เนาะ
29ออกสามเที่ย
สามงวดติดต่อกัน
นี่งวดที่สี่ที่ผ่านมานี่เว้นมาสองงวดเนาะ
อืม
ก็มาออก29อีกเอามื้อวานนี้ก็ออก292ฮานอย
ระวังให้เพิ่นเบิ่งทะเบียนรถข้างหน้า
ทะเบียนรถฝันว่ารถคว่ำติ
แม่นรถปิ่น
ฝันว่าจั่งใดรถปิ้น
ก็ฝันว่าพหัสเมาเหล้าบ่ไปรับเอาคนนั่นล่ะ
อืม
ก็เลยมีผู้ชายสี่ห้าคนนั่งกระบะแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งกระโปรงรถเอ้าคือนั่งแบบนั้นพหัสคือให้เขาเจ้า
เออ นั่งกระโปรงผู้หนึ่ง
นั่งกระโปรงรถข้างหน้า
แสดงว่าเลขสิมีห้าบ่
บ่รู้
คือมีแต่ผู้ชาย
แม่นมีแต่ผู้ชาย
ห้าหรือสิหก
พหัสกับผู้ชายเนาะเจ็บเบิดทุกคนเลย
บ่
แม่น
เจ็บเบิดทุกคน
รถก็พังยับเลย
รถปีนลงพังยับเลย3649
จะสะดุ้งตื่นเลยว่าทหารเจ็บหนักห้องว่าซั่น
สิมาตัวใด
บ่รู้เด้อ เลขล่างไอ้รหัสงวดนี้มี94
64
95เลขล่างว่าแม่เนี่ย
หึ
เลขล่างไอ้รหัส94
94
95
95เลขล่าง94 95งวดก่อน97ออกบนเนาะ
แม่นไปขึ้นบน
อันนี้94 95เลขพหัสค่ะ94 95เลขพหัส
มีเลขติดแล้วมี 3มี4มี9เด้อ
94 95 บ่
แม่น
เอาสี่ตัวนี่วิ่นเฮ้ย34บ่เอาเอา 64 49เนาะ
3 4ก็ออกแล้ว6 3 3 6ก็ออกแล้ว
สี่ เออ
49ก็เคยออกมันโดนแล้วเนาะ
แม่น
64
63อาจจะนำมากลับออกอีกเนาะ64 64 94เนาะ
แม่น 64 94ถามว่าเลขมันเด่นตัวใดเราก็เอาตัวนั้นเนาะ
จับ 64 94เลย อืม
เราก็เว้าให้เป็นความฝากเป็นแค่แนวทางเนาะเดี๋ยวจะถามมาฝันแล้วคือบ่เว้าเวลาเลขออกแล้วคือมาเว้าสิว่าไหม
เนาะ อืม
เว้าให้ฟังซื่อๆ
เอาเสียงอีหยังดังแรงแท้
เขาเจ้านั่นนะเฮ็ดอัน
โอ้เขาเจ้าแยกทาง
แยกทางใส่คลองน้ำ
เขาเจ้าสิเฮ็ดถนน เอาท่านผู้ชม รวยๆถูกหวยไปนำกันแม่น้องคำแพงแพงฝัน เดี๋ยวสิ ทายขึ้นให้หน้าจอ เลขทะเบียนรถและเลขฝัน ขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝากไลค์ฝากแชร์หรือจะไปเขียนใส่คลิป สิไปเขียน แอดมินเฮากะ กำลังแพ็คของค่ะของส่งทุกมื้อเด้อค่ะเด้อ บำรุงครีม ครีมบำรุงผิวหน้าฟื้นฟูผิวหน้าให้กระจ่างให้ปรับสภาพผิวหน้าให้ดีขึ้นเนาะถ้าแป้งได้ครีมอย่างลงไปก็จะได้สวยนะสินค้าเรา สั่งทุกรอบนะคะไม่สดๆหมดแล้วก็สั่งสำรองอยู่ในกล่องนะคะ หมดแล้วก็สั่งสำรองบำรุงสายตา หมดแล้วมื้อนี้ก็ฮอดอีกค่ะ รอสักหน่อยนะคะแต่ว่ามื้อนี้เราก็ได้ส่งคือเก่าค่ะ เอาเบี้ยแก้เราก็ยังอยู่เนาะ
ของเดือนนี่
ของเดือนบ่
จ้าแกเอามา
อ๋อเขาเจ้าโทรมาอยู่ โทรมาเอาน้ำเดือนอยู่ เดือน199มา199ของเดือนสกาวเอามาจากพหัส เอามานำพหัสละพหัสเป็นคนสั่ง สั่งมาได้ค่ะ โทร 092-889-2568 นะคะเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขเดี๋ยวบัดนี้ ทะเบียนรถ 3649จับ6494ตรงกับเลขพหัส94เนาะค่ะ49แล้วก็เลขเพิ่นฝัน1910 292 ทะเบียนรถที่ฝันเห็นคนผู้ชายอยู่ท้ายห้าคนน่ะ คนนั่งกระโปรงรถอีกคนหนึ่งเนาะพลิกคว่ำค่ะพลิกคว่ำเลยก็จะเป็นจับเป็น649ได้นะคะ4994 6446เลขที่มักเนาะค่ะเนาะ ส่วนเลขความฝันก็บอกให้ซื้อให้ดูน่ะ19 10 292ค่ะกับเลขทะเบียนรถแม่น้องคำแพงฝันแม่นตลอดเนาะเนาะ ก็นำไปซื้อฮานอยลาวแล้วก็ได้ไม่ออกรัฐบาลก็ออกลาวค่ะท่านผู้ชม เนาะ ความฝันแม่นๆจากน้องกับแม่น้องคำแพง ถูกเลขทุกงวด5 6 7 8งวดเลยเด้ ลางงวดก็ได้กำไรหลายลางงวดก็ได้กำไรหน่อยเนาะค่ะ ก็ไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ฝันน่ะก็หันนำมาเว้าบัดยามถูกถูกแต่เจ้าของสิว่า นี่คือบ่เลยเห็นเราสู่ FC ฟังเนาะเพิ่นว่า เนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณที่สั่งซื้อสินค้าเฮาค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ซื้อสินค้าเฮา เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ